เปิดแล้ว
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ้อกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้สร้างมันทีมงานสร้างกำลังกินข้าวเนาะ
สวัสดีน้อง
เจ้าสวัสดี มาได้กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้าก่อนพี่น้อง
<laughs>
กินข้าวน้ำพญาจอยเด้อ
ว่าตายนะแบกแต่งไปให้เพิ่นกินต่างหากแล้ว
สบายบ่
แม่มันบ่สบาย ยามมื้อเช้าปั้นไปก่อนเนาะกับหยังก็ได้
อืม
สวยๆมาจังว่ากันใหม่ <laughs> กินไปก่อน
ตำแตงกับเจียวกบพี่น้องเอ้ยแล้วก็ลวกผักอาหารบ้านเฮา
แม่น อาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มีหยังก็กินไปเนาะ กินนำกันนี่แหละ ปั่นๆไปก่อนบรรยากาศก็หนาวๆพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็หนาวหลาย ตำหมักแตงป่นปลาเนาะ
เอาต้นเชิญขึ้นมา
ตำหมักแตงบ่แซ่บบ่
แซ่บโอ้
สนี่ได้ตำน่ะป่นนะฮะเป็นคนป่น
มากินเถอะกิน
ไปตาแซ่บพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้า ตำหมักแตงสีมือสนีป่า พ่อน้องบิวแซ่บอยู่ดอกเนาะ
เรื่อยมาเลย สีมือแพ้กะแซ่บคุยกันพี่น้องเลย
มันเห็นแล้วก็ชอบดอกพอเนี่ยครับ แล้วผมมีแนวไว้กินข้าวเด้
แม่น กินกินปาดกินกินกับหยังก็กินไปก่อน
มี ก็ชอบ ตลอดแล้วก็เป็นอะไรของดี
ขอให้ท้องอิ่มก็พอ กินแล้วก็เฮ็ดต่อมื้อนี่เป็นมื้อที่ห้าเลยเนาะ
นั่นแหละ
มื้อที่ห้าพี่น้องเอ้ยสี่มื้อก็ยังไปส่ำนี้แหละ สี่มื้อก็ไปหลายเติบเลยเด้นี่ เห็นทางเลยเด้นี่ ว่าบ่อนได้สิใส่อันตะมัน วงกบนำเนาะ พี่น้องนี่ซ่องนี่สิใส่วงกบเด้อแล้วก็ซ่องพุ่นก็สิใส่คือกันแต่ก็สิใส่เอียงไปเอียงมาเลยเนาะใส่บ่ตรงกันดอกเนาะแต่ว่าสิใส่ เสิงกันไปนี่แหละ พากันอิ่มนะ อิ่มอยู่บ่
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วพะนะ บ่อิ่มก็เพ่นกินใหม่ <laughs> อาหารการกินกับพี่น้องเอ้ยบ้านๆเฮาแหละเนาะ ตำหมักแตงหมักถั่วแหละ ป่นปลา กับผักลวกผักแล้วก็ผักสดนำ กินผักหลายๆมีวิตามิน ป้าพี่น้องหลานชายนอน แม่เพิ่นบ่อยู่แม่เพิ่นลงไปเลือกกัน เป็นเสือเป็นส่งให้น้องตาลเนาะเพิ่นมาขายของเฮาก็เลยขึ้นมาเบิ่ง นอนนี่จำปั๊มอยู่พี่น้องเอ้ย หน้าบักใหญ่ คิวเอ้ยคิว คิวเอ้ย นอนให้จำว่ำเนี่ย เพิ่นนอนหลับ เพิ่นหายอยู่เบิดคืนเพอเมื่อคืนนี่เป็นวันพระเนาะ วันพระเด็กน้อยบ่ค่อยอยู่มีแต่หาย
เอาไปเรียกว่าจะอะไรสองตัวเข้ามา
นี่
อันนี้เต้นสิใส่เองเฮ้ย เอาเร็ว
คิว หน้าบักใหญ่ เพิ่นหากันนอน ไปตาสั่งเขายังนี่ แต่น่ะเพิ่นก็ลงไปอยู่บ้านนาป่งบ้านพ่อเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นสิลงไปอยู่พุ่น น้องคำเพิ่นก็สิเอาลูกเพิ่นลงพุ่น ก็คิดฮอดน้องอาคิวแล้วบัดนี้ กำลังไปตาสั่งซ้ำ หน้าบักใหญ่เพิ่นสิได้เห็นกันเทื่อหนึ่งก็โดนเติบแล้ว เพราะมันบ่แม่นว่ามันไกลเนาะมันก็ไกลเติบจากบ้านเฮาไปหาบ้านเพิ่นเนาะ ไปเห็นไอคิวอีกเทื่อหนึ่งก็ห้วย โตบักใหญ่อึลึงอึลึงบ่จักแหล้ว ตอนนี้ก็ยังหนาบักใหญ่แล้วฮะก็ได้เดือนปลาย เดือนหนึ่งกับเท่าไร ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ บ่ฮอดซ้ำ หนาบักใหญ่เอ้ยสั่งเด้ บ่อนนอนเพิ่น ต้มโพมให้ นอนกับแม่เพิ่นสองคน
พี่น้อง พ่อให้คือเก่าแล้ว
หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่จ้อยเพิ่นก็มา ทำงานคือเก่าหน้าที่เดิมพี่น้องเอ้ย
แล้วเรียกเพิ่น
แม่นหน้าที่เก่าหน้าที่เดิม อันนี้คือบ่ได้คุ้มสร้าง เพราะว่าเพิ่นอยากแบ่งเบาภาระสร้างเนาะถ้าเพิ่นเที่ยวมาคนเอาเองเพิ่นก็สิเมื่อยอีกแรงหนึ่งได้นี่
ซอยสร้าง
แม่นเพิ่นซอยเพิ่นบ่ได้คุ้มดอกพ่อใหญ่จ้อยเพิ่นดีใจเพิ่นอยู่ซื่อๆบ่เป็นอันนี้ก็คนดูคือกัน คนดูคือกันอยู่ซื่อๆบ่เป็นพ่อใหญ่จ้อยก็ได้ เพิ่นก็อยากซอยสร้างคน นี่นะเพิ่นแช่ไว้พี่น้อง ละบ่าวมันกลืนกินน้ำเนาะละบ่าวเนาะ มาเติมไว้ตลอดเลย ลูกแก้ว พูนพญาจอยโยไป ก่อไปนั่นแหละก่อไปแต่ตอนนั้นแหละ แล้วก็ก่อไปนะ ถ้าแม่นต่อไปมีเงินมีคำก็สิเอาอีกจักสามเสาออกไปหั่นนะ พอดีบ่อนดังไพ่หนึ่งข่าวอันนี้ เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
สักหน่อยนั่งคุณ
แม่นโอ้ อยู่กับนางเย็นบ่
ฝากซื้อแพนเพิร์สในเบอร์เอสเอามาลองใส่ลองดู
นี่เพิ่นกำลังเริ่มก่อกันไปเรื่อยๆหลังจากกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ก่อต่อไป พอน้องบิวบ่แต่เห็นกล้องเพิ่นบ่ได้ต้องสบายดีโลด มื้อนี้ก็ได้ตั้งแล้วเนาะวงกบใหญ่นี่เนาะ
คาดว่าสิได้ตั้งอยู่เพราะว่าบ่เท่านั้นก็สิก็เพียงนี้แล้วก็หยุดไว้ก่อนแล้วก็จังไปตั้งให้มันตั้งหัวไว้
แบบว่า ให้มันคือมันสิแล้วนี่นะ <laughs> คือมันสิแล้วนี่มา
อยากให้มันแล้วเป็นแผนเป็นแผนเป็นแผนไป
แม่นโอ้พอน้องเดือนมีแต่ยิ้มกับยิ้ม <laughs> จักหน่อยก็มาเฮ็ดหน้าแซงอีกเนาะ จักหน่อยก็มาเฮ็ดหน้าแซงอีกพี่น้องเอ้ย เบิ่งต่อไปพี่น้องว่ามื้อนี้สร้างเพิ่นสิเฮ็ดได้ส่ำใดเนาะ ขาดผู้หนึ่งก็คือบ่าวตายแหละเพิ่นบ่สบายเพิ่นไปซักวัคซีนมายาออกฤทธิ์เนาะ มื้อนี้ก็ยังบ่สบายคือเก่าพี่น้องเอ้ยปวดหัวซะ เจ็บหัวปวดหัว หนักทางหน้า ต้มน้ำอุ่นให้เพิ่นกิน
เพิ่นคันเพิ่นเฮ็ดได้คาดว่า สิให้ตั้งตัวนั้นเลยคือว่าให้เพิ่นเป็นคนก่อตัวนั้นเด้
เอ
เอาเตรียมไว้อยู่แต่ว่าเพิ่นไปฉีดวัคซีนมาอันนั้นเฮ็ดบ่ได้แล้วก็เลยหยุดไปก่อน
อ แม่นก็เฮ็ดซ้ำได้ไปก่อน
ไม่ใช่เสือไอ้เรื่องน่ะ
เนาะโอ้ย
สีแดง
เออ
เออ อาๆๆ
เนี่ยปะเขา มาเขาก็แพงคือ
เขาเอามาขายในนี่
ยังแต่วงกบแล้วยังบ่ได้ตั้งเนาะ วันนั้นบานประตูน้อยอะนะ วงกบห้องนอนพี่น้องเอ้ยใส่ตรงกลางได้บ่พี่น้องใส่ตรงกลางแหละเนาะเพราะว่าวงกบห้องนอนต้องใส่ ตรงกลางกลางกลาง บางทีก็ข้างนี้ก็ใส่อีก แล้วก็ใส่ก่อเพิ่นก่อขึ้นไปแล้วก็ ที่คานเทิงแล้วก็ตั้งลูกแก้วแต่ทางในนี่สิบ่ได้ใส่ลูกแก้วพี่น้องสิใส่แต่ทางข้าง ใส่แต่ทั้งข้างเลยเนาะพอลูกแก้วแล้วเนาะ
เออ
พ่อใหญ่จอยเพิ่นก็ซอยพี่น้องเอ้ย ซอยสร้างบ่แม่นว่าซอยสร้างดีใจแฮงจนลืมงัวได้ FC เพิ่นว่า <laughs> งัวน่ะคือพ่อใหญ่จอยปล่อยเนาะ ยามแบบว่าเขาแล้วหน้าแบบว่าบ้านเฮาบ่มีนาแซงพี่น้อง ก็คือว่าแล้วเขาแล้วน้ำแล้วก็พากันปล่อยงัวเลยปล่อยตามทุ่ง ตามทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อแลงก็มีแต่ไล่เข้าคอก ไล่เข้าคอกเข้าลักเข้าบ่อนอยู่บ่อนนอนมันไว้ ยามนี้ที่สบายอยู่งัวน่ะ พอปล่อยเลยบ่ได้เลี้ยง
ยามมื้อเช้าพ่อใหญ่บ่ได้ลืมไปปล่อย
ไปปล่อยคือเก่าไปปล่อยตั้งแต่เช้าๆเกลือเป็ดเกลือไก่
ไปปล่อยจนสร้างยังทันตื่นหมดแล้วไปปล่อย
<laughs> ไปปล่อยแต่เช้าแล้วก็เกลือเป็ดเกลือไก่สวยมากเพิ่นก็เฮ็ดซอยสร้าง คนดินบล็อกนี่แหละอิฐแดงแหละเนาะซอย
มันไม่สองทางพุ่นมาบัดเนาะ
อย่าพาเอาไปถอก็ได้พอเอาแช่ไว้นะซะก่อน
ปิดก่อนก็ได้มันจังบ่หลายเพิ่นเนี่ยเฮา
แม่นตอนนั้นมันสิแห้งสิหยังก่อน
บ่ทันพ่อใหญ่พ่อใหญ่
<laughs> ว่าเพิ่นอารมณ์ปุบแส่ปรับไปปรับได้เพิ่น เพิ่นแห่งดีใจแล้วสิได้เฮือนงาม แต่ก็เบิ่งไปพี่น้องเอ้ยว่าสิได้ส่ำใดเนาะ ยังคาดเดาบ่ถูก คลิปนี้ก็สมมาพาควรเด้อเฮาก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี